สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนนะคะ ก็ถึงช่วงฤดูมะม่วงแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่เราแช่น้ำไว้เจ็ดชั่วโมงนะคะ คือเราไม่ได้ใช้สารส้มนะคะ พอดีที่บ้านไม่ได้มีนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้เป็น เอ่อ มะพร้าวขูดนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาด เดี๋ยวเราจะคั้นน้ำมะพร้าวเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวที่จะนึ่งข้าวเหนียวกันเลยนะคะ เราเอาใบเตยนะคะรองที่ก้นหวดก่อนนะคะ เราก็เทข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยนะคะที่เหลือนะคะ ปิดทับด้านบนอีกทีนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวเหนียวที่เราจะมูนในวันนี้กันนะคะ ก็เอาผ้าขาวบางปิดอย่างนี้แล้วก็ปิดฝาอีกทีนะคะ เราจะนึ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ ข้างละ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับกันหลังจาก สิบ นาทีนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคั้นน้ำกะทิกันนะคะ คั้นตามนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคั้นน้ำกะทิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าขาวบางมากรองนะคะ เพื่อความเนียนของกะทินะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับข้าวเหนียวกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามีเวลาอีก สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิเพื่อเตรียมมูนข้าวเหนียวกันเลยนะคะ ค่ะ ในการทำข้าวเหนียวมูนนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เราจะต้องใช้กะทิคั้นสดนะคะ เพราะว่ากะทิคั้นสดเนี่ยมีความหอม มีความมัน ความอร่อยมากยิ่งกว่ากะทิกล่องนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทราย หนึ่ง ถ้วยตวงค่ะ หรือประมาณ สิบเอ็ด ช้อนโต๊ะนะคะ ตามต่อด้วยเกลือและน้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลให้เขาละลายดีนะคะ แล้วก็เปิดเตานะคะ เราจะคนส่วนผสมนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เราจะตั้งไฟไปเรื่อยๆจนกะทิเขาสุกดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งข้าวเหนียวครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำข้าวเหนียวมาผสมรวมกันกับกะทิที่เราทำไว้นะคะ เราจะมูนข้าวเหนียวเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันอย่างเบามือนะคะ เราจะใช้เวลา ยี่สิบ นาที แต่ สิบ นาทีแรกเนี่ยเราจะปิดฝาไว้ เมื่อครบอีก สิบ นาที เราก็จะนำเขานะคะมาคนกลับด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีก สิบ นาที เดี๋ยวเรามีเวลา สิบ นาทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวทำน้ำราดหน้ากะทิกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มทำน้ำกะทิราดหน้ากันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ เอ่อ กะทิอบควันเทียนนะคะ มาใส่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราใส่เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกลือนะคะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด แล้วเดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เราจะคนให้แป้งเขาเข้ากันกับน้ำกะทิกับน้ำตาลให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วเราค่อยเปิดเตานะคะ เราจะตั้งน้ำกะทิให้แป้งเขาสุกนะคะ เราจะตั้งไฟไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนน้ำกะทิเขาสุก แป้งเขาสุกดีนะคะ สังเกตดูว่ากะทิของเรานะคะก็เริ่มข้นๆขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะ พอเราทำน้ำราดเสร็จก็ครบ สิบ นาทีพอดีเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็นำข้าวเหนียวนะคะ มากลับด้านอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมูนเขาต่ออีก สิบ นาทีนะคะ เราจะเกลี่ยเกลี่ยหน้าให้เขาเสมอกันนะคะ ให้ข้าวเหนียวเราเรียบเนียนอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้าวเหนียวมูนของเราส่งกลิ่นหอมมากเลยนะคะ โดยเฉพาะที่เราใส่ใบเตยเข้าไปนะคะ ตอนที่เรานึ่งข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวมูนของเราส่งกลิ่นหอมทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งเขาไว้อีก สิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเตรียมมะม่วงกันเลยนะคะ มะม่วงวันนี้ที่เราใช้เป็นน้ำดอกไม้นะคะ การทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เขาจะนิยมใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เพราะว่าน้ำดอกไม้เนี่ยมีเนื้อมากกว่า แล้วความหวานก็หวานกำลังพอดีอะนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะม่วงเป็นสองด้านแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้มีดกรีดนะคะ เป็นเฉียงๆไปทำตามนี้กันเลยนะคะค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยมากจริงๆค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ